ลูกไม่ใช่ปิดกิ่ง เข้าใจไหมเดี๋ยวกูแรงอ่ะ
เข้าใจ คือต่อไปนี้ผมจะอยากเตือนว่าเด็ดพอแต่เตือนอยากผมว่าเด็ดโลก
เออ
ครับแต่ตึงเด็ดแม่ กูไม่เด็ดกับจู ไปเด็ดกับเตะจูแต่กูไม่ได้บากับใคร ไปเปรตกับเตะจูเองแต่กูไม่ปึ๊กเพื่อนกับเขา คือมั่แม่แกไม่ให้เด็ด
แม่เด็ดกับปล่อยใกล้ต่างหัวอยู่ปนั้นแหละ
กูไม่ใจเป็นเอา
แลกยาเมียเร็วแหละยิงหัวมา ไปแต่งตัวที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ไหนอ่ะ ไปแต่งตัวก็ได้ ไปแต่งตัวตา
ใครอ่ะ
สู้อะไรแม่เจ้าบ่าวไปตา
อ๋อเนี่ยนู่นนุยหลวกกูบ่ได้อะ ตันบาเลยว่าจะเมืองไก่มันนี่เจือไหวนู่นนุยหลวกเรา เตะเกวนไอ้ตันแล่พอกับหลวกตะเบือคร่าวๆกันอยู่
มึงมึงมึงกี่ปีแล้วนั่น
หกสิบสาม ตึนนะ
กูหกสิบสี่ กูอ่อนกว่ามึงปีหนึ่งนะ
กับมัน อย่างบ้าไปหน้าเลย แรงอยากกูไม่อยากอีแรง
เด็กมึงอย่าเล่นที่เวลาที่มันไปแต่งตัวก็ที่แม่เจ้าบ่าวยืนอยู่ในลูกกันมาก็เดินทางแล้วดู ไปแล้ว
บอกว่าฉันไม่ไปฉันไปกับไปแต่เติ้นนะ
แต่รู้โยกับใครอะเราไม่โยง
ฉันบริหารแผ่นดินจะโยเมืองนี้ไม่ต้องใครมายุ่งไม่ต้องใครมาต่ำเท้า ใครไปกับไปก็ไปต่ำแล้วก็ไปกับปอนปอน
อ๋อกูแลกอย่างกูจัดกับกูเตะเขี้ยยานี่ได้ตายเลย
ตลอดแล้วใจใจโอ้ไปแล้วเราแล้วสิเรา เนี่ยก็มาแล้วคนยิ่งเราได้พวกพี่ที่ฉัน ได้พวกเรียกครับ ยอมทำเล่น
สัตว์ตายบ้าบ้า เลิกอยากเมีย
ยอมกันกี่ปีแล้วพวกกับเราก็ไม่ดี นายเตงมานี่ก่อนเร็ว ด้วยคราวด้วยกระหม่อมนายเตงกราบถวายบังคมเลยครับ ม่อมแม่ปลื้อเตะตรงประกันแจ้งหรือร้องไห้ นายเตง ครับ เตงว่างไหมคะคืนนี้ ปะปั่นตัวครับ ไปเตี๋ยวกับฉันต่อคำนะ เตงนะ ฉันพาเตงไปนอนโรงแรมหรูที่สุดในกรุงเทพเลย พอรุ่งเช้าป้าเต็งมากินอาหารเช้าฉันจะเลี้ยงเบรกฟาสต์
ให้ได้นั่นเลย เมียกูแรงได้เนี่ยไม่ได้
แค่ป้าเต็งไปกินเบรกฟาสต์
ให้ร้อยเบรกวัดนั้น
แค่รถลงลุ่มนี่ ว่าพอเบรกแล้วมันควาด
อ๋อ บ้าจวดบนกิโลรัง มั่งกินบ้าน
นะเต็งนะ แตง แตงเต็งแตงเต็งแตง แตงเต็ง เต็งเต็งเต็ง
สัตว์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 
ไม่ไหวไรตัวนั้น น่าเต็งนะเออเออเรากระหม่อมเป็นเอ่อปลายม่อมแม่เป็นเจ้านาย เรากระหม่อมไม่อาจเอื้อมไปหรอกคะ เออตึงอาจก็ไม่รู้เอื้อมกับนี่มาได้ได้ เปรตไปได้ได้ติดร่างกูไม่จะกูช่วยกัน กราบกระหม่อมนายเต็งก็กราบตกความเคารพทำไมบังคมม่อมพอไปจ้ะ
ใช่ไม่ไหวกว่าใจเลยกันล่ะ
กว่าใจน้อยกัน
หันไล
ไอ้วันนั้นใจต้มข้าวไว้กินสักหม้อ ต้มเสร็จมาเหยียบไปห้องตาน้องนัวปีต้มไว้แล้ววะกูไปเปิดแล่ผายลอยอยู่ตั้งหม้อ ต้มข้าวต้มได้ใจผายเลยละ
เห็นว่าช่วยกินต้มโจ๊ก หันนะโจ๊กเรียตัวกูได้ครอบ ไปกินตารดน้ำตา
ห้าเหลืองไม่รวยได้ก็แล้วแล้ว โยกันยากหญิงโยหญิงเปรตหญิงโยหญิงปี้ก็เปื่อยปั้วบาปั้วปี้
มึงแล่ดินะกูกูตอบมาตัวเดียวใจนะ
ลองแล่แต่กันพี่น้องกูไม่มาต่างดินแดงต่อเดียวใจลองแล่นะ หัวจอกก็ว่าพี่น้องกูเป้ บ่จูโยไว้กว้างอย่ามาอย่างดนปลานี้นะ กูได้ลงกันใต้ห้องเปล่า
ออกมาเรื่องอะไรนี่ร้อย
ๆไรกันนะ
โอ้ยไม่ได้นะกูเรากูตบตายนะ
ถ้าลองแล่แต่กันเดินน้อยก็จริง
ตายโอ้กันตีวันนี้มันอย่าได้โยนกูจะหมายวันนี้เป็นมือกับเป็นกันกับ
อย่ารบกันนักแรกเว้ย ไอ้ไร เต้ากันแล้วแกแล้วไอ้ตายแล้วแหละรบจริงไอ้ไร คนเราเป็นผู้นำประชาชนเป็นเจ้าเมืองต้องทำตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่บาเตี้ยงปี้กัน เจ้าบ้านเดือดร้อนที่ไทยมารบเปรต ไปข่าววัน กราบถวายบังคมพระเจ้าข้าหม่อมพ่อที่เคารพ
ร้อยมึงต้นเลยมันได้ปุ๋ยนะ ร้อยว่าว่า
ย่อยาก เรา ราชินีรองมันหนอกกุ้มเลย
และยืนรอบเล่นแต่กูชัดตาอยู่ตีจริงมามา
ไอ้ตันรบได้หนักหน้ากับเมีย
ไม่รบเรือมึงแหละ ตั้มตัวไม่น่ารักเลย กูพาลูกไปแต่งงานว่ากว่าใจพาหนูตามกับมันสัญญาที่มานครดีเด่นไกลน่ะล่ะ ไอ้เคลือกุ้งกล่าวอะไรป่านนี้ว่ากันมากไปป่าเลย ที่นี่เมียกุมย้อนอยู่ลูกนี่พอละแล้วลูกกูไม่ไปแต่งงานไอ้หนูหรือมึงเลยมึงเลยเป็นผู้หญิงมันเลยทำไรล่ะ ต่อไปนี้ไอ้หนูหนุ่ย
ครับ
กูจะแต่งตั้งเลยอุปราชมึงขึ้นมาเป็นลูกใจกูต่อไปมึงคืออุปราชโจรสไปแต่งงานเต้นในป่าหนูไอ้เด็กดึง ต่อไปนี้มึงจะเป็นผู้โชคดีได้เด็กที่แปดปีมาเป็นเมีย
กล่องกูมาแล้วก็รบกันไรเมีย
เข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจกับแล้วแควนผมเนี่ยโย มาวิทย์ไล่เนี้ยกับ
แควนเมืองอย่างลาว
ครับเป็นเด็ก เอ่อใจตุ้งอยู่ เด็กใจตุ้งการค้า
เด็กโอ้ไม่เจอ
อันนี้ตุ้งอะไรติดตั้งที่เขา พ่อเลยรัดยาง
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ต่อไปนี้นุ่นหนุ่ยมึงคือพระราชโอรส มึงต้องพูดราชาถ้าไปไหนต่อไปนี้นะ มึงต้องเหยียกกูว่าเด็ดพอแล้วกูจะเหยียกมึงว่าเด็ดลูก
พลิกกิ้ง
เด็ด
แน่ๆไปลองดอกแจทีดิโอ้ เดี๋ยวมึงกลับมาเองเจ้อเออลืม ไม่ปัจจัยดอกแจรถมึงไม่ดอกแจไม่จ่ายก็ผมการอาชีพไม่เรียนใส่อาชีพไม่เรียนต่อใจตรงนี้อ๋อ ต่อใจตรงอะไรทำงานเลยมึงไปจ้ะทำกับเด็กรับบอลก่อนรับบอลก่อน ในผู้โดยสารมาแน่แล้ว บ้ากันจริงอะไรแล้ว ยืนอยู่ล่างมึงงั้นหัวรอด เออลืมแล้วพอแล้วผมมาจริงแล้ว ใช่แล้วผมมาพอแล้ว ฮันวันนี้คนแก่คนหนึ่งใจผมไปตรงที่บ้านแก บอกผมมันหัวรอดถึงผมไม่เห็นแกก็เลยผมไปบอล ไปถึงบ้านแล้วแกตัวไอ้ลงมารับ ผมว่าให้แกเดินมาบ้านผมแต่ผมก็ลงไปตรงบ้านแก บ้านแกอยู่น้อยถึงก่อนบ้านผมอ๋อ แล้วผมกำแล้วเมียแม่ไปตรงครับผมไม่ปอเต้ามารับก็ยังไงแล้วอย่าอืม เฮ้ยนายปอเต้ามารับอ๋ออย่าเราได้กับปอเต้านานแล้วนี่ เนี่ยแม่เต้ามึงละแม่เต้าผู้ห้องจ้ะอ๋อ ไอ้จงเอากันเพื่อตั้งเรื่นละไม่นกกี่ตายหลังที่แม่ยายไปได้กับผมอ๋อ เปรตกันกูแหละ บาดหลวก ไปเดินทางเออไปได้ ขึ้นนะนะเมาขึ้นนะ ปลอดภัยนะเออไม่ไม่ไปกับผมไม่ต้องกลัว เชิญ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  ลาก่อนพี่น้องเออปลานไปมาแล้ว ให้โชคดีและบารมีปอตันไกลคุ้มครองน้องเออ ให้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไป นักร้องเรามาท่าน นักร้องเรื่องหนึ่งแล้ว อย่างอีจีบเด็กเลยมาไม่แล้วใจตำรวจแล้วนี่แม่ก็แม่มดสภาพแล้วนี่
แล้วรู้เลยนักนะรู้แล้วกันรู้แล้วกูทำไม่รอดแล้วปะอึ้ง
ห่อไม้พวกจ้านั้นตำรวจไม่หรอกฉันไม่ให้ใกล้ฉันไม่นอนย่ำรวยฉัน
อมแรกก็กูเป็นเมาเลยแล้วเมีย ลาบเมียเหลือกาเก้ยแล้วกูจะ
ที่รำคาญ โยบ้านมั้งไงตาเตี๋ยวเลยนักหน้า
โอ้ยรู้ว่าเหวอไม่ใช่อยู่เรื่องรู้เล่นแต่บายเหวอ พบแกล้งก็จะรู้ครับ วันวันเล่นจริงเล่นไปไม่รู้วันไหนกูตามไปจัดในวงไพ่ แล้วกำรุ่นในมาใต้อกหยองจ้ำนักที ด้วยลำแข้งของไอ้หนุ่มดินแดง เมียของเขาจึงถูกแปลงเหลาเปล่านอนอยู่แบบนี้ เกลียดหลายสิ่ง
ห้าเหลืองเราเล่นไปก็ไม่ใช่เราเล่นทุกวันพอมันเนอะก็เล่นไก่เกลียดมั่งเลย ใช่เราเล่นทุกวันนี่ตอนนั้นตุกเหลืองเป็นเหลืองต้นต่างเป้ หันวันนั้นจันมาแต่หนังเล่นไปมาตึ้งหนังกินข้าวอยู่ตีเรื่น ไม่เราก็เล่นมาแต่ในปลาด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 ป่าไฟมาด้วยในถ้วยข้าวเรา ทำไมไรแต่ละ
ตำปักนอกูเลย
เห็นนอได้เบอร์ได้อะไป
นอได้อะ
ตัวน้อยอะ
ดอกจิกกันเลย กวานกวานกลมๆล่ะ
ห้าเหลือง กับเมียไม่เคยช่วยเหลืออะไร เรากาย